วันที่แปดสิงหาสองห้าหกเจ็ดก็จะมีพิธีที่ยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าพิธีมหาพุทธาภิเษกครับเจ้าสัวเหนือดวง
ครับ ครับ ครับ
ครับก็จะมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง สามสิบสองรูป
ครับ
ก็คืออาการสามสิบสองของเรา
อืมครับ
และจะมีพระมาเจริญพุทธมนต์อีกแปดสิบแปดรูปก็เรียนเชิญทุกท่านการจุดเทียนเนี่ยเขาเรียกว่าเสริมเพิ่มเติมต่อ
ครับ
สิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นเป็นมงคลสำหรับตัวเราแล้วเทียนนั้นเราจะใช้สีเหลือง
อืม
สีเหลืองเป็นสีของความอยู่เย็นเป็นสุขความสุขความสบาย
ครับ
แล้วเวลาจุดเนี่ยก็จะมีก่อนจะจุดต้องเข้าพิธีมหาพุทธาภิเษก
ครับ
ครับก็เวลาจุดจะแล้วไฟนี่มันจะเผาไหม้สิ่งที่ไม่ดีความทุกข์ความยากความจนเสนียดจังไรก็จะมาลายหายสิ้นคนเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราไปโดนโดนคุณโดนไสโดนเข้าโดนของโดนลมเพลลมพัด
อ่า ครับ
บางทีเราเป็นอะไรโดยไม่รู้สาเหตุเราก็ไม่รู้บางทีทำอะไรแล้วมันติดนู่นขัดนี่เฮ้ยมันจะได้กลับไม่ได้เราต้องมาตรงนี้เสริมเพิ่มเติมต่อชะตา
อืม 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 ครับ จุดที่เราจุดเทียนอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
อ่าอยู่ที่องค์พระธาตุพนม
ตรงหน้าองค์พระธาตุพนมเลยพิธีใหญ่นี้เราถือว่าอาจารย์เป็นคนดูแลในงานนี้เลย
ครับหน้า พิธีใหญ่เลยนะ ครับทั้งหมดเลยนะ
อ่าแล้วเราจะมีผ้าที่ห่มพระธาตุทำไมเขาห่มผ้าพระธาตุเนี่ยทำไมเขาถึงชอบห่มกันอาจารย์
ครับ ความเชื่อเขาบอกชีวิตที่เหลืออยู่จะไม่หนาวไม่ร้อน
โอ้
จะอบอุ่นอยู่เย็นเป็นสุข
อ่า
เหมือนกับเราเนี่ยอยู่ในแคปซูลเหมือนอยู่ในยันเกาะเพชรที่ไม่มีอำนาจใดๆมาลบล้างได้นอกจากอำนาจกฎแห่งกรรม
ครับ
เจ้านายใหญ่เขาจะต้องมีผ้าสังฆติที่ไปถวายพระเห็นไหม
ครับ ครับ
มีความเชื่อชีวิตที่อยู่จะไม่หนาวไม่ร้อนจะปราศจากศัตรูหมู่มารจะปราศจากสัมภเวสีที่ไม่หวาดปรารถนาดีมีแต่เทวดารักษาก็เรียนเชิญเลยนะวันที่แปดเดือนแปด
ครับ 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 นะครับ เดี๋ยววันที่ทำพิธีแปดเดือนแปดเนี่ยนะครับ ผมจะไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายชื่อของท่านมา แล้วก็ส่วนผ้าห่มพระธาตุเนี่ย
ครับ
ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเป็นปริ้นเป็นสติ๊กเกอร์แล้วแปะ พอทำพิธีเลยเสร็จปุ๊บ เราก็จะแกะชื่อออก แล้วก็ผ้าเนี่ยท่านก็จะได้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น ไม่ไม่ไม่สกปรก
ครับ แล้ววันนั้นก็ได้รับความเมตตาจากแม่คำไลบ้านสัง
โอ้ครับ
ให้เบี้ยเขาเรียกเบี้ยจันใช่ไหม
อ่า ทุกคนเนี่ยจะได้ของที่ระลึกด้วยนะครับอันดับแรกคือหนึ่งเนี่ย
เออ
ท่านชื่อของท่านเนี่ยปรากฏชื่อในผ้าห่มพระธาตุในวันสำคัญแปดเดือนแปด ซึ่งเกจิดังมากของเมืองไทยภาคอีสานมาอย่างหลวงปู่มหาลีลาเนี่ยมาเนี่ย
ครับ ก็ก็โอกาสมาเยอะ
โอกาสมาเยอะ
เจ้าคุณสุริยัน
ครับ
ท่านเจ้าคุณต้อมมาจากกรุงเทพก็จะมีท่านพระอาจารย์มหาสุศักดิ์อาจารย์แจ้
ครับ ครับ อ่า
มหานิยม
ครับ
อาจารย์คำนวณพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์คือเยอะเยอะมากเลย
อ่า ทุกท่านจะได้ของที่ระลึกเป็นเบี้ยจัดเล็กๆ
ครับ
กลับไปเป็นที่ระลึกเดี๋ยวเข้าพิธีก่อนแล้วเราจะส่งให้
ครับเบี้ยจันทร์ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งความร่ำรวยเป็นสัญลักษณ์ของโภคทรัพย์คือเป็นสัญลักษณ์ของพ่อแม่อุมาพระรัศมี
ครับ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะส่งมาที่อาจารย์เจมส์ชื่อ แล้วเราก็จะเอาชื่อของท่านเนี่ยไปติดที่เทียนแล้วก็ชื่อของท่านมาติดที่ผ้าที่จะนำห่ม พระธาตุพนมพระธาตุพนมเป็นอองค์พระมหาธาตุที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุก็คือไหปลาร้าของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ
ครับ ถ้าพูดถึงพระธาตุในเมืองไทยผมว่าน่าจะเป็นพระธาตุอันดับหนึ่ง
เป็น
ที่คนมาสักการะงานใหญ่ที่สุดของปีก็พระธาตุพนมนี่แหละ
ครับ ก็มีงานเยอะมีงานอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำ
ครับ
มีงานสัตตนาคารำลึก
ครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่มากแล้วคนเนี่ยผมต้องใช้คำว่าคนเป็นแสนนะ
โดยเฉพาะนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับอยากเรียนเชิญว่าอยากให้ร่วมบุญกันนะครับรายได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ร่วมทำนุบำรุงพุทธศาสนานะครับแล้วก็ได้เป็นความสิริมงคลนะครับแล้วก็ไม่ว่าท่านอยู่ประเทศอะไรเราทำพิธีที่เมืองไทยที่หน้าพระธาตุพนม
ครับ เงินรายได้เราก็นำไปซื้อข้าวสารที่จะถวายให้โรงเรียนพระปริยธรรม
ครับ
ชีวิตท่านชาตินี้ชาติหน้าจะได้อิ่มหนำสำราญจะได้มั่งมีสุขเป็นข้าวสารเสก
ครับ
นะครับเคยทำมาแล้วตอนนั้นถวายไป
ครับ
สองพัน กระสอบ
อืม
กระสอบละห้ากิโล
ครับ
ครับคราวนี้ก็ตอนนี้เบื้องต้นก็ หนึ่งพัน กระสอบ
โอ
แล้วเราก็ยัง้มีให้กับวัดวาต่างๆอีกนะฮะก็เป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นะฮะครับเรียกว่าร่วมบุญร่วมใจร่วมแรงร่วมศรัทธากันนะครับ
ครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ